สวัสดีค่ะพบกับดิฉันนางสาวสุญญาดับชัย เจ้าพนักงานแรงงานประจำสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา รับหน้าที่รายงานข่าวประจำสัปดาห์สสคสงขลา Weekly News รายการข่าวที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นการรายงานข่าวประจำวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางสำนักงานจะมีข่าวสารในรายที่น่าสนใจบ้างนั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายชื่นโททรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา มอบหมายให้นายชัยพล กังพานิช นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในจังหวัดสงขลา เพื่อให้เกิดการบูรณาการขับเคลื่อนงานด้วยความมั่นคง ให้สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาที่สองและบรรลุเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติ ณ ห้องประชุม ซี อี โอ ศาลากลางจังหวัดสงขลา โดยมีพลเอกพิชิตโชติแก้ว รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลาเป็นประธาน วันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสาม นาฬิกา นายชื่นโททรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา มอบหมายให้นายชัยพล กังพานิช ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวสุมาลีสุวรรณวงศ์ ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ ได้เข้าร่วมประชุมเพื่อพิจารณาแผนและผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาล และนโยบายของกระทรวงแรงงาน ตลอดจนเรื่องสำคัญอื่นๆ และรายงานผลการประชุมให้กระทรวงแรงงานทราบ ณ ห้องประชุมแหลมสนอ่อน สำนักงานแรงงานจังหวัดสงขลา โดยมีนายเอกชัยเลิศวิบูลย์ลักษณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในการประชุม วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายชยพล กังพานิช ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ได้เข้าร่วมประชุม โดยมีพลอากาศเอกสมคิดสุขบาง กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ เก้าศูนย์แปด และรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระราชดำริ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการกำลังใจ เพื่อสานต่อแนวพระราชดำริในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ที่ตรงต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขัง ในเรือนจำเป้าหมายทั่วประเทศ ไม่หวนกลับมาทำความผิดซ้ำหลังจากที่พ้นโทษ ณ ทัณฑสถานหญิงสงขลา อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้า นาฬิกา นายบัตดือโร ดือราแม ตำแหน่งนิติกรชำนาญการ ร่วมเป็นวิทยากรในหัวข้อการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติในพื้นที่จังหวัดสงขลา ช่วงหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด และกลไกการให้ความช่วยเหลือ ณ โรงแรมลากูน่าแกรนด์แอนด์สปา จังหวัดสงขลาโดยมีนายอดิศรเกิดมงคล ผู้จัดการเครือข่ายองค์กรด้านประชากรข้ามชาติเป็นประธาน
เรามาต่อกันที่การรายงานผลการปฏิบัติงานณศูนย์แจ้งเรือเข้าออกไปโป้สงขลาในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก นายชื่นโตทรัพย์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาได้มอบหมายให้นางทิชยาแซ่อึ่งนางสาวไทยรัตน์สิงห์เล็ก นางสาวกิวดีจิตตามังนักวิชาการแรงงานเข้าปฏิบัติงานณศูนย์ดังกล่าวโดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ค่ะ
โดยมีเรือแจ้งเข้าทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบสอง คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน สัญชาติเมียนมา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน สัญชาติกัมพูชา สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คน และอื่นๆ ห้า คน และมีเรือแจ้งออก หนึ่งร้อยเก้า ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบเก้า คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย สามร้อยห้าสิบห้า คน สัญชาติเมียนมา หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน สัญชาติกัมพูชา สี่ร้อยเจ็ด คน และอื่นๆ ห้า คน อีกทั้งเรายังได้มีการตรวจเรือหน้าท่าจำนวน สี่สิบสี่ ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด สามร้อยแปดสิบแปด คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน สัญชาติเมียนมา เก้าสิบ คน สัญชาติกัมพูชา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน และอื่นๆ หนึ่งคน
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลานะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะมีข่าวสารอะไรมาให้ชมกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ